แต่ว่าสิ่งที่หวานรู้สึกว่าสำคัญมากสำหรับการเป็นแม่ คือหวานรู้สึกว่าหวานต้องสอนให้เขารู้จัก feeling ของตัวเองข้างใน
ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่าในอนาคตถ้าเขาแน่นข้างในแล้วอ่ะเขาจะ
อืม
survive กับโลกนี้ได้แบบไม่ต้องกลัวเลยหวานเลยรู้สึกว่าสำหรับคนเป็นแม่ยุคนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้ลูกรู้จักตัวเองที่สุด
อืม อืม ค่ะ อา
แล้วเขาจะไปที่ไหนเขาก็อยู่ได้
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเล่มนี้ค่ะ
เล่มนี้เลย
ที่หวานเลือกมาคือมันเป็นเรื่อง Where do your feelings live
แล้วเลยหยิบ
อืม
คือเขา
หนังสือมาฝากคุณพ่อคุณแม่บ้างก็คือเล่มนี้ค่ะ
ค่ะ
The Gentle Parenting Book
โอ้โฮ ค่ะ
The Gentle Parenting Book คือนุ่นรู้สึกว่าในโลกที่มันไปเร็วทุกอย่างตอนนี้มันแบบมันไปเร็วมาก
อือฮึ
มัน go harsh มันทุกอย่างคือถูก
อืม
push to the limits อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่
ค่ะ
challenge มากๆสำหรับการเลี้ยงลูกอ่ะ
ค่ะ
คือการที่ยังไม่ต้องยังยังไม่ต้องไปถึงลูกนะคะเอาแค่ตัวเราเองอะว่าเราจะสอนคำว่า
ค่ะ อืม
calm
อืม
สอนคำว่า gentle
อืม
ให้เขายังไง
เราไม่แปลงร่างทำยังไง ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่สอนกันเป็นข้อๆ แต่มันอาจจะเป็นแค่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราก็ได้
อืม อือฮึ
ที่ลูกเขาซึมซับไป เลยคิดว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นหนึ่ง
อืม
challenge ของคนในยุคนี้ก็ได้ ใช่
เป็นเล่มของนักเขียนที่ชอบครับผมคุณลาดิตผมเคยคุยกับคุณลาดิตแล้วเขาบอกว่าเป็นเล่มที่เขาเขียน แล้ว มันมือมากๆเพราะมันเป็น้เล่มแบบว่าการ
โอ
คือปกติเขาเขียนแนวกระแสสำนึกอยู่แล้วแล้วพอเล่มนี้มันเป็นกระแสสำนึกของคนสองคนบนรถ
ค่ะ อืม
ก็เป็น งานที่น่าสนใจมากๆคือยังไม่ได้อ่านแต่ว่าอยากอ่านมากครับพัทยาและมายาครับผม
อือฮึ